อ๋อถ่ายแล้วนะ สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับผมอยู่กับหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมันก็คือ ZMI Purpods Pro ครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับดีไซน์กล่องที่มีแบตเตอรี่สลับชาร์จตัวหูฟังครับผมแล้วก็มีไฟแสดงสถานะที่เป็นโลโก้ของ ZMI อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ นะครับแล้วก็ตัวหูฟังนั้นเป็นแบบ In Ear นะครับแล้วก็เป็นดีไซน์แบบที่มีก้านโดยฟีเจอร์หลักๆของหูฟัง True Wireless รุ่นนี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่เรื่องของระบบ ANC นะครับตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ แล้วก็ยังสามารถจะเปิด Ambient Sound นะครับรับเสียงรอบข้างเข้ามาอีกนะครับเผื่อสำหรับเวลาใช้ในการเดินทางเช่นเราเดินข้ามถนนหรือว่าจะรถไฟฟ้านะครับก็สามารถได้ยินเสียงประกาศว่าตอนนี้ถึงสถานีไหนแล้วนั่นเองนะครับและตัวแบตเตอรี่นะครับก็ยังอึดนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องถึงประมาณ 7-8 ชั่วโมงครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และถ้าเกิดเราเสียบชาร์จกับตัวเคสครับอันนี้สามารถจะ recharge ได้อีก 2 ครั้ง รวมแล้วก็ประมาณ 30 กว่าชั่วโมงเลยทีเดียวต้องบอกว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่ผมได้รีวิวหูฟัง True Wireless มาก็หลายรุ่นแล้วเหมือนกันนะครับและตัวของ ZMI Purpods Pro เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เรื่องของเสียงนะครับอันนี้ต้องคุยกันเรื่องเสียงก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดถึงหูฟัง True Wireless เนี่ยหลายคนก็ต้องถามถึงเรื่องของการฟังเพลงเป็นหลักถูกไหมนะครับว่าเพลงนี้เสียงเป็นยังไงบ้างมิติเบสหรือว่า treble เสียงกลางเสียงแหลมอะไรเด่นคือในเรื่องของโทนเสียงนะครับมาในแนวแฟลตก็คือมาครบทุกย่านเบสมาเสียงกลางมาเสียงแหลมมานะครับแล้วก็พร้อมกับเก็บรายละเอียดของเครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยได้เยอะคือตัวของ stage เนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากครับแต่ว่าเราสามารถจะฟังแล้วก็แยกเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นได้จากหูฟังคู่นี้จากที่ทดลองฟังมาครับในแนวป๊อปแนวร็อกแนวพวกฟังสบายๆหรือว่าพวกแนวอิเล็กทรอนิกส์มี drum and bass บ้างเหมือนกันเนี่ยถ้าเกิดเพลงไหนที่เบสเด่นๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของเบสที่ชัดเจนกว่าเสียงร้องอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดเลือกฟังพวกเพลงแนวป๊อปใสๆหน่อยนะครับอันเนี้ยเสียงมันจะ balance กันพอดีมากๆระหว่างเสียงร้องแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับระหว่าง ZMI Purpods Pro นะครับกับอุปกรณ์อื่นๆ เช่นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่าพวกคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้รองรับเป็นบลูทูธ 5.2 เวอร์ชันล่าสุด ถ้าอุปกรณ์ที่เราใช้งานร่วมกับหูฟังบลูทูธคู่นี้นะครับรองรับบลูทูธ 5.0 ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของสัญญาณระยะการเชื่อมต่อแล้วก็ความนิ่งที่ดีขึ้น อย่างที่ผมทดลอง pair กันก็จะมีพวกสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตแล้วก็ PC ส่วนมากก็เป็น 5.0 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเชื่อมต่อความนิ่งของเสียงก็จะโอเคเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆครับที่เป็นบลูทูธเวอร์ชันต่ำกว่า เช่นอาจจะมีสมาร์ทโฟนที่รับบลูทูธ 2.0 หรือว่า 3.0 นะครับ อันเนี้ยประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อความนิ่งของสัญญาณเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสามารถสูงสุดของบลูทูธเวอร์ชันนั้นแล้ว ส่วนการควบคุมตัวหูฟังและการใช้งานครับก็ต้องบอกว่า ZMI Purpods Pro เนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Wear Detection ก็คือตัวหูฟังนั้นสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าตอนนี้เราใส่อยู่หรือว่าถอดออก เรียกว่าถ้าเกิดตอนนั้นเราใส่หูฟังฟังเพลงอยู่นะครับ เสร็จแล้วมีการถอดออกปุ๊บ เพลงจะหยุดเล่นทันทีนะครับแล้วเกิดใส่กลับเข้ามาใหม่ปุ๊บ เพลงก็จะกลับมาเล่นต่อให้เลย อันนี้คือส่วนของ Wear Detection นะครับและในการควบคุมนะครับต้องบอกว่าที่ก้านของหูฟังทั้ง 2 ด้านเนี่ยมันจะมี Touch Control ก็คือสามารถจะใช้การบีบ เพื่อสั่งการได้นะครับ ซึ่งในการบีบนะครับผมก็จะมีเสียงดังคลิก แสดงว่าเราสั่งงานตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นการบีบ 1 ครั้ง ก็จะเป็นการสลับระหว่างเล่นและหยุดเพลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการบีบค้างไว้แบบนี้นะครับ นะก็จะมีคำสั่งเสียงภาษาจีนออกมา บอกว่าอะไร บอกว่าจะมีการเปลี่ยนโหมดนะครับ ระหว่าง Active Noise Cancellation คือตัดเสียงรบกวนรอบข้าง เปิดหรือปิด แล้วก็เปิดโหมด Ambient Sound รับเสียงจากภายนอกเข้ามา ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ตัวระบบคำสั่งเสียงของหูฟังรุ่นนี้นะครับ ยังเป็นภาษาจีนอยู่ ก็เลยฟังแล้วงงนิดนึง มันก็จะมีช่างเฉากวนทงทงโมชีช่างเฉาชายนะครับ คือจะเป็นหนึ่งแหละที่เป็นการเปิดแล้วก็ปิดตัว Active Noise Cancellation หรือการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนเพลงนะครับ สลับไปเพลงหน้าหรือย้อนกลับเนี่ย ก็ใช้การบีบแบบต่อเนื่องกันนะครับ อย่างเช่น ถ้ากด 2 ครั้งจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปนะครับ แต่ถ้ากด 3 ครั้งเนี่ยจะเป็นการเรียกพวก Assistant นะครับ อย่างเช่น Google Assistant หรือว่า Siri และหูฟัง ZMI Purpods Pro นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำกันเหงื่อหรือกันฝนนะครับที่ IPX4 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบใส่ไปวิ่งออกกำลังกาย หรือว่าไปเข้าฟิตเนสครับแล้วกลัวว่าเหงื่อหรือว่าพวกละอองฝนต่างๆ หรือถ้ากลัวว่าไปวิ่งในสวนแล้วจะมีน้ำรดต้นไม้ฉีดมาโดนครับแล้วมันจะพัง อันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีมาตรฐานกันน้ำ IPX4 ครับอ้อแล้วเกิดพูดถึงเรื่องของการใช้สายคุยโทรศัพท์นะครับ หูฟังรุ่นนี้นะครับมีการใช้ไมค์ทั้งหมดถึง 6 ตัวด้วยกัน มีข้างละ 3 นะครับ โดยจะมีไมโครโฟนหลักที่เอาไว้ใช้สนทนาอยู่ 1 จุด ส่วนไมค์อีก 2 ตัวก็จะเป็นการดักจับเสียงจากรอบข้างนะครับ แล้วก็ทำการตัดลบออกไปนะครับ ให้เหลือเสียงเวลาคุยของเราเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้น ส่วนดีไซน์ของ ตัวหูฟังนะครับ ก็เห็นไปแล้วเป็นแบบก้านนะ คราวนี้ก็เป็นตัวเคสกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าเคสเนี่ยมันก็เป็นทรงโค้งมนครับ แต่ว่ามีฝั่งหนึ่งคือฝั่งด้านตรงโลโก้ตรงเนี้ยออกแบบมาเพื่อให้แบนเรียบนะครับทำให้สามารถที่จะวาง แล้วมันไม่ลื่นขยับไหลไปไหนนะฮะ และภายในตลับนะครับก็จะมีตัวแม่เหล็กนะครับเอาไว้ทำการล็อกทั้งส่วนของฝาปิด แล้วก็ส่วนของหูฟังเลยนะครับ เรียกว่าพอเราใส่ลงไปในสล็อตปุ๊บ ถ้าเกิดมันแบบไปเปิดอ้าที่ไหนมันก็ไม่หลุดออกมาง่ายๆแน่นอนนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าวันไหนนะครับเราเผลอลืมถอดวางทิ้งไว้ข้างนอกแล้วไม่ได้ชาร์จนะครับตัวของเคสครับมันมีระบบ fast charge ให้ด้วย สามารถจะปิดชาร์จแค่ 5 นาทีนะครับก็สามารถจะฟังเพลงต่อเนื่องได้ 2 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งตัว Charging Case ของ ZMI Purpods Pro นะครับก็มีพอร์ต Type C นะครับถ้าเกิดเสียบชาร์จฝั่งนี้ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง แบตเตอรี่จะเต็มทั้งตัวเคสแล้วก็ตัวหูฟังนะครับ แล้วถ้าเกิดที่บ้านใครมีระบบพวก Wireless Charge ครับมีแท่นชาร์จอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปวางได้เลยนะครับ แต่ใช้เวลาในการชาร์จเพิ่มขึ้นเป็น 4 ชั่วโมงครับ จริงๆแล้วนะครับตัวของ ZMI นะครับ Purpods Pro เนี่ยมันยังมีพวกฟีเจอร์ลับๆซ่อนอยู่อีก ถ้าเกิดใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนของ Xiaomi นะครับก็คือต้องบอกว่าตัว ZMI นะครับมันจะมีซอฟต์แวร์ที่คุมการทำงาน เรียกว่าเป็น Mi AI นะครับหรือว่าเสี่ยวอ้ายในภาษาจีนนั่นแหละ รวมถึงโหมดพิเศษที่เรียกว่าเป็น Smart EQ นะครับก็คือตัวหูฟังเนี่ยมันจะปรับเรื่องของ Equalizer อัตโนมัติตามเพลงที่เราฟังด้วย อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีสาย USB Type C ให้ 1 เส้นนะครับแล้วก็มีจุกยางอีก 2 คู่นะครับเรียกว่าเป็น 2 ขนาด ซึ่งตอนนี้นะครับตัวของ ZMI Purpods Pro เนี่ยก็เปิดราคาพร้อมวางขายในไทยแล้วนะครับอยู่ที่ 2,990 บาท โดยจะมีวางจำหน่ายนะครับที่ Official Site ของ ZMIThailand.com ครับแล้วก็พวก Shopee Lazada JD ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจอยากจะกดซื้อกันนะครับยังไงลองเช็คพวกโปรโมชั่นส่วนลดคูปองกันดูให้ดีนะครับเพราะคาดว่าตัวของ ZMI ประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีการจัดโปรโมชั่นให้กับหูฟังตัวนี้แน่นอนนะครับกับ ZMI Purpods Pro ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง droidsans เหมือนเดิมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นี่ใกล้จะปีใหม่แล้วนะเดี๋ยวเจอกันปีหน้าเลยไหม <laughs> ล้อเล่นนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเรื่อยๆแน่นอนครับสำหรับช่อง droidsans ของเราเพราะว่าเรามีทั้งรีวิว gadget แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนรวมถึงทิปต่างๆมาฝากกันตลอดนะครับส่วนนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ